สวัสดีค่ะตำแหน่งต่อไปเป็นตำแหน่งที่สิบ เฮ้ยลืมดูว่า อ่าค่า โรคภัยไข้เจ็บคืออะไร ก็อะไรอ่ะโรคภัยไข้เจ็บเหรอก็ โรคภัยไข้เจ็บอะไรก็ ตาย อันนั้นง่ายๆอ่ะตายอ่ะถ้าโรคภัยไข้เจ็บนะถ้าว่าสุขะใช่ปะถ้า สุขะก็คือความสุข แล้วก็สุขภาพก็คือเดสโมเรจบ มือที่สาม อ่าอ่า แฟนของคุณ แฟนของคุณนี่ก็เล่นแบบ เดี้ยงเลยนะนอนแบบนอนเป็นผักเลยนะ เนี่ย อ่าตำแหน่งต่อไปเป็นตำแหน่งที่ อะไรที่ สิบเออตำแหน่งที่สิบอ่ะมาดูเกิดอะไรขึ้น ใครวะ เริ่มต้น ใครล่ะครับ เป็นท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขัดแย้งบุคคลบุคคลที่ขัดแย้งโอเคคนคนที่ขัดแย้ง คนที่ขัดแข้งขัดขาเอออะ โอเค ก็เป็นแฟนของคุณนะนะเราตีไปนะเป็นแฟนของคุณขัดแข้งขัดขา ขัดแย้ง คนที่สร้างความขัดแย้งอ่าโอเค แฟนของคุณอดีตแฟนของคุณ ก็คือ เขาถ้าเขาคิดอยากจะเริ่มต้นใหม่ใช่ไหม อ่าอ่าถ้าเขาคิดอยากจะเริ่มต้นใหม่สมมติว่าคิดว่าอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณใช่ไหม ที่เป็นอ่าบุคคลในครอบครัว ไม่ไม่เกิดผลเพราะว่า มือที่มือที่สามใช่ปะเขาเขาขัดนี่ไง เขาขัดขัดแข้งขัดขาอยู่เขาไม่อนุญาต เขาไม่อนุญาตให้คุณ กับบุคคลในครอบครัว แฟนของคุณอะ กลับมาคืนดีกันเขาไม่อนุญาต เขาจะขวางเขาจะขัดขวางขัดแย้งขัดขวางไม่ให้เกิดขึ้น สุดท้าย ไพ่พระขึ้นมาอีกแล้ว ไอ้มือที่สามเอ้ยเองนี่มึงเลิกเถอะเลิกเถอะ เลิกทำ ผิด ศีลเลิกทำบาปได้แล้วเนี่ย เห็นไหมศีลห้าข้ออาหาไม้เท้าก็คือทั้งห้าห้าข้อคือ หมดเลยผิดศีลหมดเลยเนี่ยไพ่ผ่าขึ้นนะนี่นะ หยุดได้แล้วเนี่ยท่านบอกนะนี่นะ บอก เมื่อไหร่จะคิดได้สร้างบุญสร้างกุศลได้แล้วนี่นะท่านบอกนะนี่นะทำได้แล้วทำได้แล้วเริ่มได้แล้วคืออะไรที่มันไม่ใช่ของเราเราก็ต้องปล่อยวางใช่ไหม เราจะไปแย่งชิงเอามาเป็นของเราอ่ะมันไม่ได้เราจะไปขวางดวงชะตา ไปขัดแข้งขัดขาคนอื่นอ่ะมันไม่ได้มันจะเป็นเวรเป็นกรรมให้กับ คือมันจะเป็นการสร้างเวรสร้างกรรมให้เขาเอง ใช่ไหม คือท่านพยายามนะท่านพยายามเตือนเตือนสติใช่ไหม เนี่ยท่านประมาณว่าให้โอกาสนะให้โอกาส ให้โอกาส อ่าไปสร้างสร้างบุญสร้างกุศลนะเออไปสร้างบุญสร้างกุศลได้แล้วเด้อมือที่สามเนี่ยท่านบอกมานะเนี่ย เนี่ยนะให้โอกาสแล้วนะท่านให้โอกาสแล้วเด้อไปทำซะเนี่ยยังมีโอกาสนะมึงนะไปทำซะ เออ มีโอกาสยังดีกว่าไม่ได้รับโอกาสจากท่านนะนี่ท่านเมตตานะเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเอาไงจะถามไหมล่ะจะเริ่มคิดได้หรือยัง รีบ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 ทำซะ เออนั่นแหละเลิกได้แล้วไอ้ความคิดชั่วชั่วนั่นน่ะ เลิกได้แล้วนะเนี่ยท่านให้โอกาสเราเด้อ อยู่ที่เจ้าจะทำหรือบ่ทำ มาดูตำแหน่งต่อไปเป็นตำแหน่งที่สิบเอ็ดว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่บอกว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงหันหันแล้วหันอีกเพราะว่า ไม่ค่อยจะปกติเท่าไหร่ อ่าตำแหน่งต่อไปตำแหน่งที่ สิบเอ็ดมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น